สวัสดีค่ะ ดิฉันเอ๋ นัตติยานะคะ วันนี้ดิฉันมารับคำท้าของคุณป๊อปเจษฎาในกิจกรรม Ice Bucket Challenge Thailand เพื่อร่วมสมทบทุนบริจาคให้กับ ดับเบิลยู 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 ดอท เทใจ ดอท คอม ดิฉันหนาวไม่เป็นไรค่ะ แต่คนที่ต้องหนาวคนต่อไปคือคุณทั้งสามคน คนแรกคุณหญิงหทัยชนกผู้ช่วยกรรมการบริษัท หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Home Shopping คนที่สองคุณเออมรรัตน์ Manager ซี เอส โอ และคนสุดท้ายค่ะ คุณแอน พัฒนานผู้ช่วยกรรมการวิสาโซลูชั่นค่ะ พวกคุณจะต้องเล่น Ice Bucket Challenge Thailand ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมแล้ว
Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh la la, what's your bad romance? Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh la la, what's your bad romance? I want your love and I want your revenge. You romance. I want your love and all your lovers' revenge.
คุณจะต้องเล่น Ice Bucket Challenge Thailand แบบนี้ให้ได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง